ครับ เช้านี้เราอยู่กับแปลงผักที่เราปลูกบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เดิมเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่เราถมลูกรังนะครับ วัตถุประสงค์เดิมเนี่ยเราต้องการไว้เป็นที่จอดรถนะครับ ทำเป็นถนน เป็นที่จอดรถ ด้านข้างนี้ก็เป็นร่องคูนะครับ ร่องคูก็มีมะพร้าว มีละมุด มีไม้ป่า มีไม้ไผ่แซมอยู่รอบข้าง ก็เราก็เลยใช้พื้นที่ที่มันยังว่างเปล่าตรงเนี้ยนะครับ เราก็เลยมาปลูกผัก การปลูกผักของเราเนี่ยนะครับ บนพื้นดินลูกรังเนี่ยนะครับ มันก็ยังสวยงาม เพราะเนื่องจากว่าเราปรุงดินเองนะครับ เพราะดินที่เราปลูกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ดินที่เราปลูกบริเวณเนี้ย เราเป็นดินที่เราปรุงขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย แต่เราก็จะนำดินในส่วนที่เราปรุงขึ้นมาเนี่ยนะครับ มาถมข้างบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ แล้วก็เราก็มีการขุดให้เป็นแอ่งนิดนึง ให้เพื่อที่เราจะวางดินลงไปได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็จะปลูกทบ ปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ เดิมทีนะครับ เป็นต้นพริก พอพริกมันตายเราก็เลยปลูกขมิ้นแทนนะครับ แล้วก็แซมด้วยมะเขือ มะเขือชนิดนี้นะครับ เป็นมะเขือพวงพร้าว มะเขือพวงพร้าวนี่ลูกจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะมีรสชาติหวาน เนื้อหวาน แต่ก็เนื้อเยอะ เมล็ดมีนิดเดียวเองนะครับ เป็นเหมือนกับพวงพร้าวเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ และนี่ก็ปลูกดาวเรือง แล้วมีต้นหอมแซมไปเรื่อยๆ นะครับ ทำให้เราเห็นว่าพอเราปลูกแซมหลายๆ อย่างนี่นะครับ แมลงเนี่ยไม่มารบกวน นี่ก็แปลกนะครับ แปลกว่าเขาอาจจะได้กลิ่นที่มีความหลากหลายของชนิดพืช ทำให้เขาเลยไม่มายุ่ง สังเกตว่ามะเขือของเราลูกสวยงามมากนะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณลูกสองลูกเท่านั้น เพราะว่าลูกมันใหญ่ ลูกมันใหญ่นะครับ นี่เก็บได้แล้วตอนเนี้ย มีใบโหระพานะครับ เราก็มีใบโหระพา มีกะเพรา มี ในแถวเนี้ยนะครับ แถวนี้จุดประสงค์แล้วเนี่ย เราต้องการให้มีพื้นที่เฉพาะทางเดินบริเวณนี้เองนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เราก็จะทำเป็นกองปุ๋ยหมัก ทำเป็นกองปุ๋ยหมัก เพื่อที่จะวางบนทางเดิน เมื่อเขาย่อยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเขาย่อยเสร็จแล้วเราก็จะกวาดเข้ามาในกองต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับ หญ้านะครับ หญ้าที่เราถาก หญ้าที่เราถากทั้งหมดเนี่ยนะครับ หญ้าที่เราถากทั้งหมด เราก็จะนำมาหมักไว้ตรงกลางนี้นะครับ คือหญ้าเนี่ย หญ้าที่เราถากทั้งหมดเนี่ยครับ หญ้านี่เราจะ เพราะว่าโดยธรรมชาตินี่นะครับ เมื่อเวลาฝนตก โดยพื้นที่ของกอใหญ่นั้นเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ลาดเอียง น้ำเนี่ยนะครับ มันจะมาทั่วสารทิศ มันจะไหลมาตามระดับพื้นที่ พอจะไหลตอนที่เขาไหลมาเนี่ยนะครับ เขาจะนำเศษอินทรีย์วัตถุที่ย่อยแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซากปุ๋ยที่มาจากที่อื่นนะครับ หรือว่าอินทรีย์วัตถุที่เป็นธาตุอาหารเนี่ยนะครับ เขาจะไหลมาตามทาง เมื่อไหลมาตามทางนี่นะครับ เขาจะมาเจอหญ้านี่นะครับ มาเจอหญ้าพวกเนี้ย หญ้าพวกนี้นี่ก็คือกับดักธาตุอาหารที่มาจากเวลาฝนตก เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ ถึงจุดหนึ่งเราก็จะไม่ฉีดยา แต่เราก็จะถาก จะถากวันละนิดวันละหน่อยนะครับ เราจะถาก เมื่อถากได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอามากองไว้ตรงกลางนี้นะครับ มากองไว้ตรงกลางนี้ แล้วก็นำปุ๋ยคอกมากลบ มากลบข้างบนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาคลุมด้วยปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับ คลุมบางๆ เพื่อที่จะปิดหญ้าเนี่ย แล้วก็เมื่อเรารดน้ำผักนี่นะครับ เมื่อเรารดน้ำผักเนี่ย เราก็ฉวยโอกาสรดกองปุ๋ยไปด้วย เมื่อถึงเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ หรือ 2 เดือนเต็มที่ ปุ๋ยพวกเนี้ยก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลย เมื่อกลายเป็นปุ๋ยหมักแล้ว เราก็จะกวาดซาดเข้าไปในแถวต้นไม้เนี่ยนะครับ กวาดซาดเข้าไปอย่างตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้เราก็กวาดล้อมเข้ามา ล้อมเข้ามา ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับ เราบอกว่าเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับ ท่านเชื่อหรือไม่ มันก็มาจากพวกเนี้ย มาจากปุ๋ยคอก มาจากหญ้าที่เขาหมัก ย่อยสลายแล้ว ท่านสังเกตนะครับ สังเกตต้นไม้ของเรานี่สวยงาม ทั้งๆ ที่ว่าปลูกอยู่บนพื้นดินลูกรังเท่านั้นเอง เพราะว่าดินที่ดีนี่นะครับ ปลูกอะไรก็สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพื้นดิน ตรงนั้นนี่ จะแม้กระทั่งเป็นลูกรังนะครับ เราก็ยังปลูกสวยงามได้นะครับ นี่คือการที่เรา ทำจากสิ่งเล็กๆ นะครับ ทำจากสิ่งเล็กๆ ที่มันไม่มีต้นทุน แต่ก็นำมาสร้างเป็นมูลค่าที่มัน เราเก็บได้เรื่อยๆ นะครับ เก็บได้เรื่อยๆ ตามอายุของพืช ตอนนี้เราปลูกดาวเรืองเป็นแถวยาวไปโน้นนะครับ ประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ ตรงเนี้ย ยาว 100 กว่าเมตร ประมาณ 150 กว้างนี่นะครับ ถ้าพอความกว้างนี่น่าจะอยู่ที่ 6 เมตร ความกว้างนี่อยู่ที่ 6 เมตร เราก็จะตั้งใจว่าปลูกแถวเนี้ยนะครับ แถวนี้จะปลูกดาวเรืองทั้งหมดเลย เสร็จแล้ว ด้านข้างนี่นะครับ ด้านข้างเดี๋ยวจะทำเป็นแคร่อีกครั้งหนึ่ง จะปลูกเป็นผักยกแคร่นะครับ แล้วก็นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่กิจวัตรที่เราทำในแต่ละวันประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ วันละ 2 ชั่วโมง แต่ก็นอกนั้นเราก็จะไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ นี่เราไม่เน้นว่าต้องลงทุนมาก เราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะขายได้ มากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เรารู้ ถ้าเราลงทุนไปมากเนี่ย นั่นก็คือเงินไปจมอยู่ เพราะฉะนั้นมูลสัตว์ตรงเนี้ยนะครับ เป็นมูล มาจากขี้หมูนะครับ ต้องขอบคุณคุณสมกันเน ชูโชตินะครับ ที่เขาให้ขี้หมูมานะครับ นี่คือเป็นการอนุเคราะห์ เป็นการอนุเคราะห์ของคุณสมกันเนที่เขาให้ขี้หมูมา เราก็เลยได้มา ทำเป็นปุ๋ยหมัก ได้มาใช้นะครับ เราก็จะหมัก แถวกลางเนี้ยนะครับ เป็นทางเดินเนี้ย จะหมักปุ๋ยไปเรื่อยๆ จะหมักทุกวัน วันละสอบสองสอบเนี่ยเราก็จะหมักไปเรื่อยแบบนี้ ก็ทำให้ต้นไม้ของเราก็จะไม่ขาดปุ๋ยนะครับ ก็จะมีปุ๋ยอยู่ตลอดเวลา สิ่งไหนที่มันหมดอายุเราก็ปลูกเพิ่มเข้าไป ต้นกล้าเราก็เตรียมไว้ตลอดนะครับ นี่คือ การทำเกษตร ในรูปแบบของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ